เรียนท่าน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อิมรอน มาลูรีน ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเกริก ท่านอดีต สมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร ท่านอาจารย์ อรุณ บุญชม ท่านประธานกรรมการ อิสลามกรุงเทพมหานคร ท่านอาจารย์อุมาน มาตะมัน อดีตเจ้าหน้าที่ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดา ประเทศซาอุดีอาระเบีย ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลเลาะห์ หนุ่มสุข ผู้อำนวยการ สถาบันวสกียะ ท่านคณะกรรมการที่ปรึกษา คณะอาจารย์นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพทุกท่านครับ กระผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติ ที่มีโอกาสได้มายืนอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิใจที่มีโอกาส ได้ต้อนรับพระท่านเอกอัครราชทูต อดีต สมาชิกวุฒิสภา อดีตสภาอดีตสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร และ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ แล้วก็มีท่าน ผู้ประกอบการ ธุรกิจด้านต่างๆจำนวนมาก ถือว่าเป็น สิริมงคล ถือว่าเป็นความหมายและความสำคัญของมหาวิทยาลัยเกริกด้วย ผมในฐานะที่เป็นอธิการบดีก็ภูมิใจ ที่มีโอกาสได้สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษา ในด้าน ธุรกิจอิสลาม ทั้งเรื่องฮาลาลทั้งเรื่องการเงิน และเรื่องอื่นๆด้วย เพราะเราจะได้สะสม ภูมิปัญญาอิสลาม และพี่น้อง มุสลิมจะได้มีโอกาสศึกษา ในทางที่เป็นวิชาการที่มีคุณภาพ มีคุณค่ามีคุณธรรม ในโอกาสสั้นๆที่เราพบกันนี้ อยากจะกราบเรียนให้ทราบถึงความหมายและความสำคัญของมหาวิทยาลัยเกริกที่จะสนับสนุน การศึกษา ที่เราเรียกว่าอิสลามนานาชาติกรุงเทพเนี่ย ประการที่หนึ่งก็คือ เราภูมิใจมากที่เราได้คณบดี ท่านศาสตราจารย์จรัญ มลูลิน ซึ่งเป็นคนเก่งเป็นคนดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก ผมก็รู้จักท่าน ชื่นชมท่านมานานแล้ว นะครับทั้งในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ ในฐานะที่ท่านเป็นคนไทยตัวอย่างในด้านต่างๆด้วย แต่ว่า นึกไม่ทัน นึกไม่ถึงที่ผมจะมีโอกาสได้ทำงานกับท่าน ในมหาวิทยาลัยเกริก เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก มีหลักการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มงานต่างๆว่า well begun is half done เพราะฉะนั้น วิทยาลัย อิสลาม นานาชาติกรุงเทพ ที่เริ่มต้นมาด้วยคนดีคนเก่งที่มีภาวะผู้นำ เช่นนี้ เท่ากับสำเร็จไปแล้วเกินครึ่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นความหมายความสำคัญที่เราอยากจะก้าวไปถึงนั้น มีท่านผู้นำ ที่เป็นคณบดีท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ จรัญมาเริ่มต้นนี่ เท่ากับงานทั้งหลาย วัตถุประสงค์ทั้งหลาย และเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันเสร็จเกินไปครึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นความภูมิใจของผมที่ เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกวันนี้ แต่ว่าเมื่อมีโอกาสได้พบท่านทั้งหลายผู้มีเกียรติทั้งหลาย ก็อยากจะขยายความอีกนิดหนึ่งว่ามหาวิทยาลัยเกริกนั้น ผม ได้รวบรวม ความคิด และประสบการณ์ในด้านการเรียนการสอน ว่าหลังโควิด สิบเก้า เนี่ย อนาคตของการศึกษา ไม่ว่าของไทยหรือของประชาติประเทศต่างๆคงจะมีอยู่สักสี่ห้าข้อ เพื่อให้เพื่อนร่วมงานของผม จำได้ง่ายขึ้นผมก็เลยสรุปออกมาเป็น ห้า ไอ เพราะเราก็จะเดินไปตาม ห้า ไอ นี้ แต่ถ้าหากพวกเราเก่งๆคิดได้ ไอ ที่หก ไอ ที่เจ็ด ไอ ที่แปด ก็ไม่ขัดข้อง ไอ ที่หนึ่งคือ International เราจะทำให้การเรียนการสอนไม่ว่าหลักสูตรใดๆก็ตาม ให้สนใจเรื่อง International ความหมายของ International นั้น ไม่เพียงแต่การเรียนภาษาที่แตกต่างกัน แต่เราต้องพูดถึงเรื่อง วัฒนธรรม ศาสนา ประเพณี ภูมิปัญญาของที่ต่างๆในโลกวันนี้ ซึ่งมีความหลากหลายมาก นะครับ เราจะยึดถืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่พอ อันที่สองที่เราเป็น ไอ ที่สองนี่ก็คือคำว่า innovation innovation คือนวัตกรรมเนี่ย การที่มหาวิทยาลัยเกริก ในรอบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีนวัตกรรม อย่างน้อยที่สุด ในอดีตท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกริกได้ตั้งเอาไว้เนี่ย ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาแล้ว เราเน้นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกริก มหาวิทยาลัยเกริกก็มีชื่อเสียงในเรื่องภาษาอังกฤษ แต่เหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไป ทำให้ภาษาจีนสำคัญขึ้น วิทยาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีของประเทศจีนก็น่าสนใจ เราจึงได้เปิดหลักสูตรที่เป็นภาษาจีน ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติขึ้น นี่ก็เป็น international มาผ่านมาเป็น innovation เป็นความริเริ่มใหม่ของมหาวิทยาลัยเกริก แต่ว่าปีนี้เราก็มีความริเริ่มใหม่ขึ้น จนกระทั่งเราก็ตื่นเต้นภาคภูมิใจก็คือการที่เรามี วิทยาลัย อิสลาม นานาชาติกรุงเทพด้วยครับนะ วิทยาลัยแห่งนี้ก็จะทำให้มหาวิทยาลัยเกริก มีมีความภาคภูมิใจที่เราได้มีความริเริ่มขึ้น แล้วเราก็จะสนับสนุนให้เติบโตเจริญก้าวหน้า เพราะว่าประชากรในโลกวันนี้นอกจากเราจะเห็นประเทศจีนมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแล้วเนี่ย คนที่เป็น ผู้นับถือศาสนาอิสลามหรือมุสลิม มีอยู่เกิน สองพัน ล้าน เพราะฉะนั้นความสำคัญก็ต้องเกิดขึ้น เพราะในความหลากหลายเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาด้วย แต่ไอที่สามที่ผมสนใจแล้วก็หลายๆคนสนใจพูดถึงอยู่เสมอก็คือคำว่า integration การผสมประสานความรู้ความคิด ประเพณีวัฒนธรรม เข้าด้วยกัน เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของเรา สามารถออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างทันสมัยทันเหตุการณ์ด้วย เพราะฉะนั้นจะเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งมาก็ตาม แต่ต้องเอาความรู้เอาความคิด เอาประสบการณ์ต่างๆ จากโลกที่อยู่รอบๆตัวเรานี่มาเข้าให้ได้เรียกว่ามาผสมประสานให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัฒนธรรมประเพณี ศาสนาภาษา และสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นอารยธรรมต่างๆเอามาใช้ให้ได้ เพราะในอนาคตลูกศิษย์ของเรา จะต้องทำให้เป็น คนของโลกให้ได้ เขาเรียกว่า global citizen เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความหมายในใจผมที่รวบรวมมาจากคนอื่นนะครับผมไม่ได้เกิดความคิดเก่งขึ้นคนเดียว แต่ว่านั่งฟังอยู่ทุกวันทุกวัน ก็เข้าใจดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปแบบนั้น แต่ไออีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก และบรรยากาศในวันนี้ก็ช่วยให้ผมมั่นใจว่ามหาวิทยาลัยเกริกมีการ ดำเนินการที่สำคัญคือคือการทำให้มีคุณธรรม Integrity นี่ คือคุณธรรม คุณธรรมไม่ว่าจะศาสนาใดๆก็ตามเป็นคุณธรรมที่จำเป็นสำหรับชีวิต เพราะฉะนั้นการส่งเสริม การเรียนการสอนการประพฤติปฏิบัติในเรื่องที่จะให้มีคุณธรรม เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตด้วย ถ้าคนขาดคุณธรรม หรือขาดบุคลิกภาพทางคุณธรรมแล้ว ก็จะดำเนินการต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ยาก นั่นก็เป็นความเข้าใจเพราะฉะนั้นบรรยากาศของการเรียนการสอนไม่ว่าหลักสูตรไหนก็ตาม จะต้องเน้นเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความจงรักภักดี และความมีกตัญญูกตเวที สิ่งเหล่านี้ผมว่าเราต้องพูดไปพูดมาพูดแล้วพูดอีกในฐานะครูนี่เขาเรียกว่าพูดให้ปากเปียกปากแฉะก็ต้องพูด นะครับ ก็ต้องส่งเสริมให้ครูบาอาจารย์พูด และส่งเสริมให้ครูบาอาจารย์ทุกคน ประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างด้วย และไอที่ห้าที่ผมคิดว่าจำเป็น ที่จะต้องให้ครูบาอาจารย์และนักศึกษาสนใจก็คือคำว่า เทคโนโลยี แต่เทคโนโลยีที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสื่อสาร เทคโนโลยีเกี่ยวกับการสอนหนังสือ เราเรียกว่า information technology การต้องมาเรียนออนไลน์กัน ในรูปแบบต่างๆนั้นก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นนักศึกษาครูบาอาจารย์ก็ต้องสนใจเรื่องพวกนี้ด้วยครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนานๆจะได้มีโอกาส เล่าถึงความในใจด้วยเล่าถึงการประพฤติปฏิบัติของเราที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเล่าถึงว่าในฐานะอธิการบดีมีหน้าที่นำการเปลี่ยนแปลงมหาวิทยาลัยไปด้านไหนบ้างนี่ ผมก็จะมีสูตรอย่างนี้แหละครับ แต่ว่า ในโอกาสที่สำคัญที่มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ปรึกษา และมีพระท่านเอกอัครราชทูตรวมทั้งอดีต ผู้เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองสำคัญสำคัญเนี่ย ก็อยากจะกราบเรียนว่า ในทางปฏิบัติ ในทางปฏิบัติที่จะทำให้มหาวิทยาลัยนี้ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาอยู่รอดปลอดภัย จากอนาคตแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราได้ตั้งสถาบันขึ้นมาอีกสามสถาบัน สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติเห็นชอบ แต่เรารอจังหวะเวลานิดหนึ่งซึ่งทั้งสามสถาบันนี้ก็จะสอดคล้องกับ นโยบายใหม่ของโลกวันนี้ นโยบายใหม่ที่ใกล้ชิดกับพวกเราเป็นนโยบายที่มาจากประเทศจีน ที่เราเรียกกันว่า หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือที่เรียกว่า หนึ่ง one belt one road ซึ่งทุกชาติทุกภาษาก็ร่วมมือตื่นเต้น ถึงแม้ว่าจะเป็นความคิดริเริ่มจากประเทศจีน แต่ก็เป็นความริเริ่มที่ เป็นประโยชน์แก่ทุกชาติที่เกี่ยวข้อง ซึ่งท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยพูดว่า เมื่อโครงการ One Belt One Road ไปถึงไหน ความร่วมมือเกิดขึ้นที่ไหน ก็จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน Common Prosperity หรือ Share Prosperity คือถ้าจะเรียกว่ารวยก็ต้องรวยด้วยกัน ชนะก็ชนะด้วยกัน ถ้าเกิดความเก่งขึ้นก็เก่งด้วยกัน ไม่ใช่เก่งแต่ผู้เดียว นะครับ นั่นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า เราก็ต้องตั้งสถาบันรองรับการศึกษาของเรา สามสถาบันนั้นขอกราบเรียนสั้นๆ ด้วยเวลานี้ว่า สถาบันที่หนึ่งเราตั้งขึ้นมาเรียกว่าสถาบัน ไทยไชน่าอาเซียน เพื่อศึกษาว่าการที่เราจะให้คนไทย ประเทศไทยเนี่ย กับประเทศจีน หรือที่เรียกว่าอาเซียนด้วยนี่นะครับ อยู่ด้วยกัน ทำงานด้วยกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกัน เราจะทำยังไง ก็จะต้องมีการประชุมสัมมนาระดับมหาวิทยาลัยระดับ ชาติ แล้วก็ระดับนานาชาติมาคุยกันระดับอาเซียน นะครับ เพราะการที่จะทำงานด้วยกันได้มันเกี่ยวข้องกับนอกจาก สัญญาแล้วเนี่ยมันต้อง ยอมรับวัฒนธรรมคุณธรรมศาสนาประเพณีของกันและกัน อย่างสมมุติจะทำเรื่องเกี่ยวกับโครงการ One Belt One Road ก็ต้องนั่งคุยกันว่า คนไทยจริงๆเนี่ย เห็นว่ายังไง คนไทยที่เป็นรัฐบาลที่เรียกว่าประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนเนี่ยคิดยังไง แล้วประเทศอาเซียน ซึ่งมีหลายชาติหลายภาษาหลายศาสนาเนี่ย คิดยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ซักซ้อมความเข้าใจเหล่านี้กับนักศึกษาและกับครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเกริก จะช่วยทำให้เรา ผลิตบุคลากรออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ สถาบันที่สอง คือสถาบัน การจัดการความปลอดภัย การที่เราจะให้ลูกศิษย์ของเราออกไปสู่โลกภายนอกด้วยความเป็นบัณฑิตด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ไปหากิน ก็อาจจะเป็นที่พอใจระดับหนึ่ง แต่ถ้าไปอยู่กับสังคมต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลง หรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ย ลูกศิษย์ของเราจะต้องมี ภารกิจร่วมกับเขาด้วย มีภาวะผู้นำ ต้องเข้าใจ ถ้าไม่ใจไม่เข้าใจความหมายก็ร่วมกับเขาไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้ ช่วยสังคมไม่ได้ ภัยพิบัตินั้นอาจจะเกิดจากธรรมชาติก็ได้ น้ำท่วม ฝนแรง ภูเขาไฟระเบิด สึนามิอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นภัยพิบัติซึ่งเกิดขึ้น ถ้าลูกศิษย์ของเรา ได้เรียนรู้หรือได้ผ่านการพูดจาเรื่องนี้บ้าง เวลาออกไปอยู่โลกภายนอกก็จะสามารถร่วมกับคนอื่นในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ไม่นิ่งดูดาย แต่ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นจากการพัฒนา One Belt One Road ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะทุกอย่าง มันมีการ เปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเป็น One Belt One Road ที่เกิดขึ้น มีประสบการณ์จากประเทศไหนบ้างที่มันเกิดปัญหา เกิดอุปสรรคเกิดอุบัติเหตุ เรามาเรียนรู้ เราเวลาประเทศไทยหรือคนไทยต้องร่วมมือ เราจะได้เตรียมความพร้อมไว้ได้นี่เขาเรียกว่า สถาบันการจัดการความปลอดภัย อันที่สามที่กระผมอยากจะถือโอกาสกราบเรียนต่อที่ประชุมนี้ก็คือสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำ ซึ่งผมเองมีความเชื่อว่า คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจ นักการเมืองหรือเป็นข้าราชการนักพัฒนาชนบทอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานสำเร็จได้ดีเนี่ย คือคนที่มีภาวะผู้นำดี คนที่เรียนจบมาพร้อมๆกันวิชาเดียวกันสถาบันเดียวกัน คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าก็คือคนที่มีภาวะผู้นำดีกว่า เพราะภาวะผู้นำอาจจะสอนกันไม่ได้โดยตำรา ห้าข้อแปดข้อ แต่ต้องฝึกต้องพัฒนา สถาบันนี้ก็อาจจะเสริม ถึงจะสอนกันไม่ได้โดยตรง แต่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้ การสนับสนุนให้นักศึกษามีกิจกรรมทำงานด้วยกัน เสียสละด้วยกัน เหน็ดเหนื่อยด้วยกัน ทุกข์สุขด้วยกันเนี่ย นั่นก็คือการ ฝึกการเป็นผู้นำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำในมหาวิทยาลัยเกริก ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสร้างความภูมิใจให้พวกเราร่วมกัน ผมนึกถึงว่าคนที่จะร่วมกันทำนอกจากท่าน รองอธิการบดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานของผม ก็มีคณบดี ศาสตราจารย์ จรัญนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็อีกหลายๆท่านอาจจะต้องมีคณะกรรมการที่เรียกว่าเฉพาะกิจหกเดือนต่อไปนี้วางโครงสร้างไว้ว่าเราจะทำอะไรบ้าง แล้วเราอาจจะตั้ง ผู้อำนวยการสถาบันแบบ รักษาการสักพัก เพื่อเราก็ไม่ต้องไปจ้างหรือไปเอาคนข้างนอกมาเพื่อว่ามันต้องงบประมาณ ก็จะใช้คนของเราที่อยู่นี่แหละ ช่วยรักษาการช่วยเตรียมการ ทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น ถ้าการเริ่มต้นที่ดี งานมันก็สำเร็จด้วยดี เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ที่ผมพูดไปเนี่ย พิธีกรคงอยากให้ผมมาเปิด <laughs> แต่ผมก็จะพูดยาวหน่อยเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้บอกกล่าวเล่าแจ้งว่าที่ท่านมานั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริกเนี่ย อธิการบดีที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล ให้เป็นผู้นำเนี่ย คิดยังไงบ้าง เราก็ลองมองอนาคตของมหาวิทยาลัยเกริกอย่างไรบ้าง นะครับก็อยากจะถือว่าโอกาสนี้ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้กรุณามาร่วมงานวันนี้ และขอบคุณท่านที่ปรึกษาฝ่ายต่างๆ ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก และก็ขอ ขอบคุณนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก ที่ได้ตัดสินใจมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก และขอให้เชื่อว่ามหาวิทยาลัยเกริกก็จะรับผิดชอบร่วมกัน ในคณะ ของท่าน พวกเราทุกคนก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่ผมก็จะร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพราะถือว่า เป็นหน้าที่ เป็นความรับผิดชอบ และเป็นความภูมิใจด้วย เพราะในเวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาต เปิด การประชุม สัมมนา และการเตรียมการ สำหรับ ท่านที่ปรึกษา นักวิชาการ นักศึกษาและครูบาอาจารย์ขอให้ความคิดความอ่าน ความมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ ของท่านที่ดีแล้วประสบความสำเร็จทุกประการ ขอเปิดประชุมครับขอบคุณมากครับ